สวัสดีครับพบกับเพจ บัตจอมแลนนะครับวันนี้เรามาเที่ยวที่ชายหาดทะเลพัทยา มีพี่แฟง มีพี่แฟงมาเล่นด้วยนะคะวันนี้
เตอร์เป็ดเป็ด
ว้าววันนี้ลุงบีซื้ออะไรให้
เป็ดนี่เป็ดเป็ดเป็ดเตอร์
ซื้อของให
เป็ดเป็ดเป็ดนี่นี่เป็ดเป็ดนี่นี่เป็ดหนึ่งสองนี่หนึ่งสองสามอุ้ยเป็ด
้ว้าว กลับกาบ <laughs> กลับกาบเป็ดมาแล้วเป็ดมาแล้ว
พ่อมึงอ่ะพ่อมึงขับหรือพ่อมึงขับ
<laughs> ไม่ได้เดี๋ยวมือเปื้อน เอาเร็ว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 บัตเตอร์บัตเตอร์บัตเตอร์อู้หนูจะทำอะไรลูก ทำกับข้าวให้แม่เหรอโอ้โหโอ้โหโอ้โห ลงไปแล้วลงไปแล้วโอ้เอาเป็ดไปปล่อยที่ทะเล อู้พี่แฟง <laughs> พี่เป็ดมาแล้วพี่เป็ดมาแล้ว โอ้อุ้ยนั่นบัตเตอร์บัตเตอร์ทำอะไรนี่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 พี่แฟงพี่แฟงพบไข่ไดโนเสาร์จะถมไข่ไดโนเสาร์แล้วเร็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 วช่วยพี่แฟงถมไข่ไดโนเสาร์แล้วบัตเตอร์ โอ้ไข่ไดโนเสาร์ใหญ่มาก นี่ไงบัตเตอร์ใส่เสื้อไดโนเสาร์อะอุ้ยไดโนเสาร์ปากเป็ดด้วยอะลูก อู้ไข่ไดโนเสาร์ปากเป็ดอู้ บัตเตอร์บัตเตอร์ เทเทน้ำใส่ไข่ไดโนเสาร์เร็ว เร็ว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  เร็วเร็วเทเทน้ำใส่ไข่ไดโนเสาร์ อู้หูเอ้า อู้ไข่ไดโนเสาร์ลูกนี้มันใหญ่มากเลย โอ้ นี่บัตเตอร์ใส่เสื้อไดโนเสาร์ด้วยลูก โอ้โอ้ พี่แฟงโชว์อะไรเมื่อกี้
หอยเต็มเลย
โชว์สเต็ป โอ้
หอยเต็มเลย
โหหอยเก็บหอยไปให้เก็บหอยไปให้พี่อะไรพี่ออสการ์เหรอ เออเก็บไปให้พี่ออสการ์ด้วยนะ ออสการ์โอ้เมื่อไหร่จะได้มาเที่ยวทะเลกับป้าเนี่ย อุ้ยนั่นไงบัตเตอร์เก็บหอยตัวนั้นนั่นนั่นนั่นเธอดำๆอ่ะเก็บมาให้หน่อยจะเก็บไปให้ออสการ์เออนั่นแหละนั่นแหละ
เขาเรียกหอยสังนะ
เออหอยสังพบหอยสังค่ะลูก
ไอ้ลูกเมโล่ว่ะเธอ
เอามา โอ้โหมุกเมโล่ด้วยเหรอพ่อโอ้โห อุ้ยบัตเตอร์มีมีเครื่องบินด้วยบัตเตอร์
ขายได้สอง
อู้
ขาย
เฮลิคอปเตอร์ใหญ่มากนู่นข้างบนข้างบนนู่นนู่นนู่น
ขายได้สองล้าน ขายได้สองล้าน
อู้ อู้ ไปเอาโอเค
ขายได้สองล้านนะ
เอามาเอามา
แต่คนซื้อไม่มีนะ
ลงดีๆพี่แฟงโอ้โห พี่แฟงโหดมากพี่แฟงวิ่งแบบเร็วเลย โอ้ นี่ไงนี่ไง เจอแมงกะพรุนเหรอพ่อเจอแมงกะพรุนเหรอเจ็บตัวดำๆ โอ้แมงแมงกะพรุนตัวดำๆโอ้โห
หายากนะ
ตัวอะไรอ่ะ โอ้โหขึ้นแรงมากเลยนะวันนี้ ว้าวบัตเตอร์บัตเตอร์บัตเตอร์ตัวอะไรอะ ไข่ไดโนเสาร์ ว้าวมันผุดออกมาเองเลย ถมไหมถมไหม ถมใหม่ถมใหม่ ถมไข่ไดโนเสาร์เยี่ยว บัตเตอร์ครับวันนี้สนุกไหมลูก สนุกไหม สนุกพูดดังๆกันลูก โอ้โห วันนี้เรามาเที่ยวที่พัทยา บัตเตอร์เจอพี่พิงพี่ไบค์ไหมวันนี้ เจอไหม ตอนนี้กำลังทำอะไรบอกได้ไหมเนี่ยทำอะไร เออตักกินอะไรเหรอกับข้าวเหรอ กับข้าวเหรอ ทำอะไรอะ ตักไปเททิ้งทะเล <laughs>
ตักล่อมันเลยผมแม่เท่าไหร่ก็ไม่เต็มเหมือนลูกกำลังทำตกทะเลเนี่ย
คืออะไร ไฟ โอ้โหโอ้โหโอ้โห โอ้โห ว้ายมาแล้ว โอ้โห
นี่หอยหอย
โอ้โห <laughs> ไหนลูก อุ้ยจริงๆด้วย เก็บ
เจออะไรเจออะไรลูก
เจอหอยนั่นไง เจอหอยด้วย ตักหอยไปให้ใครลูก นี่เราได้หอยหนึ่งตัวไปฝากพี่ ไปฝากออสการ์นะ ออสการ์ชอบหอยใช่ไหมลูก นี่หอยสวยมากเลย เดี๋ยวไปฝากออสการ์ โอเค คลิปนี้ เราก็ทำภารกิจสำเร็จคือจัดการกับไข่ไดโนเสาร์ออกมาจากรูเรียบร้อย ใช่ไหมพี่แฟง ใช่ โอเค แล้วเราเจอกันคลิปหน้านะคะ ฝากกดติดตามเพจน้องบัตด้วยนะครับ ที่ YouTube บัตจอมแลนด์ บ๊ายบาย บัตเตอร์ บ๊ายบายด้วยลูก บัตเตอร์ บ๊ายบาย บ๊ายบายก่อน บัต บ๊ายบายก่อน บ๊ายบาย สวัสดีครับด้วย โอเค